สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบ เดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มื้อนี้ช่องครูมวลชนสเตชั่น มาอยู่ตลาดโคกระบือ ชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเท่า สิมานำเรียนราคางัว ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับมีงัวแน่นนะครับ งัวนะ มาโซนงัว งัวงามอยู่ครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันครับ เดี๋ยวจะนำเรียนราคางัวให้พี่น้องเบิ่งว่าราคางัวแต่ละตัวเป็นยังไง เอาสวัสดีครับ อันนี้แม่ลูกบ่ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เก้าสิบเอ็ดครับ
ฮะ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าเก้าหมื่นเอ็ดนะครับพี่น้อง แม่แม่ท้องว่างบ่
สมแล้วครับ
ผม จักเดือนแล้ว
ผ่านรอบ
ผ่านรอบพอได้ล่ะ สี่ไว้ แม่ลูกนี่ครับลูกกับลูกแม่ครับเปิดไปมือเก้าหมื่นเอ็ด พี่น้องได้เบิ่ง เปิดไปเก้าหมื่นเอ็ดครับ แม่ผสมแล้วผ่านรอบ ลูกซี่ไว้ศูนย์เก้าหก ในท้องนะครับ นี่ครับพอมัน ซี่ไว้ศูนย์เก้าหก ผ่านรอบพอดีครับ ต่อรองได้บ่
ได้ได้ครับ
เปิดไปเก้าหมื่นเอ็ดเนาะ
ได้อยู่ครับ
อ่าให้พี่น้องเบิ่งครับก่อน ลูกกำลังกินนมครับ ครับพี่น้องสนใจ แต่ว่าเบิ่งสนามตลาดนกแก่ก็ได้ครับหรือเบอร์โทรตามเบอร์นี้ครับถ้าพี่น้องสนใจ เบอร์โทรได้แล้วครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เจ็ดสามหนึ่งสี่
เจ็ดสามหนึ่งสี่จากไซลูก
ร้อยเอ็ดนี่นะครับ
ร้อยเอ็ดน้ำมันหมันตลาดเด้อ
ครับ
ขออนุญาตต่อครับ นะนี่แหละครับพี่น้องสนใจเก้าหมื่นเอ็ดสามารถต่อรองได้แม่แม่ทับนะครับถ้าผ่านรอบพอดี สี่ไว้ศูนย์เก้าหก พี่น้องสนใจก็โทรตามเบอร์นั่นแหละครับ จะเลี่ยน สวัสดีครับผม นะกำลังต่อรองกันบ่ครับเอาตามสบายก่อนนะครับเด้อ เอาสวัสดีครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ ฮะ เปิดสองแสนห้าลูกไผ่ครับ ลูกซี่ไหวเปิดเลย ครับ เปิดไปสองแสนห้าหมื่นครับ สองแสนห้าหมื่นบาท รถกำลังมากครับเอาพี่น้องเบิ่ง เปิดไปสองแสนห้าหมื่นบาท แม่สาวบ่ครับ
ครับผมสิบหกเดือนถึงขอสิบเจ็ดเดือน
อ๋อครับที่เขาสิบเจ็ดเดือนนะครับ เปิดไปสองแสนหมื่นห้าพันบาทต่อรองไหนเนาะครับ
ครับผม
อ่าพี่น้องเบิ่งคักๆก่อน หัวงาม พี่น้องเบิ่งครับ เอาหันหน้ามาเบิ่งกันลูก <laughs> ครับผมเอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งครับพี่น้องสนใจอ่ะ สองแสนห้าหมื่นบาท เอาขอเบอร์โทรนะครับถ้าพี่น้องสนใจ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าสี่จากไสครับผม
จากสารคามครับผม
จากสารคามมันหมันนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเอาพี่น้องสนใจโทรตามเบอร์โทรนะครับ แต่เพิ่นบ่ขายก่อน ขายก่อนก็โทรมาโหลดห้าพันก็มาขายก็ขายแล้ว สองหมื่นห้าพันบาทต่อต่อรองไหนครับ เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สวัสดีครับเอาเบอร์โทรไหนนี่
เปิดไม่สิบหกครับ
เปิดไว้แสนหกเนี่ยพี่น้องเบิ้งงาม แม่สาวเนาะ
สาวสิบห้าเดือนครับเอฟหนึ่ง
แม่สาวสิบห้าดวนเอฟหนึ่งเอาให้เบิ้งถ่าย พี่น้องเบิ้งครับเบิ้งลำตัวลำต้นงู หนึ่งแสนหกหมื่นบาท พี่น้องสนใจครับฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าสี่จากไสครับผม
จากสารคามครับ
จากสารคามมันหมันนะครับเอาเด้อ ขออนุญาตครับ
ไปเที่ยวเที่ยว เที่ยว ไปมาจับหัว
สวัสดีครับเอา
ครับผม
แม่ลูกบ่อนขึ้นมันยังนี่
ว้า
แม่แม่เดียวหมดดิ
เดี๋ยวบัดเลย
โอ้ แม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สิบเอ็ดห้าครับ
เปิด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันลูกไผ่ครับ
ลูกดีๆครับ
ลูกนี้ สีแดงครับองค์ตรง ขนาดยังมันเศร้าด้วยกันถือแดดจนเหลี่ยม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อรองหน่อยเนาะครับ
ต่อรองหน่อยครับ
ครับผมเอาพี่น้องเบิ้งคักๆครับ แม่นี่เดียวเอา โอ้ของคุณ เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอาให้พี่น้องเบิ้งหน้าเบิ้งตากันนะ เอาเบิ้งกันลูกนี่แหละครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สีแดงองค์ตรง สามารถต่อรองได้ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่
เจ็ดหนึ่งห้าสี่จากไสครับผม
สารคามครับ
สารคามเอามันหมาได้เอาเด้อขอบคุณหลายๆครับ นี่เงาไง ง้อไผ่นอนครับ ง้อไผ่นอนลุง ง้อลุงบ่
ครับแมน
แม่ลูกคือหยังนี่ครับคือเดียว
ครับแม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกเปิดเท่าไรครับ
แล้วเตอร์ สองแสนเอ็ดหา
สองแสนหนึ่งหมื่น
หาพัน
ห้าพัน แม่ท้องว่างบ่ครับ
แม่มีทองครับตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องพ่อใดครับทับพ่อใด
ห้อยพอแล้วเนาะบัดเจ้าของเล่ากับบ่
หลอดทึหลอดทึโต
หลอดครับหลอด
สูงประมาณร้อยเท่าใดนี่
ติดว่าร้อย
ถึงร้อยหกบ่
หกตัว ผมก็สงสัยอยู่ครับต้องร้อยหก
ร้อยหกนะครับแม่มัน ท้องแล้วครับผสมหลอด มีใบมีด
ครับมีใบมีหลอด
หลอดหมดนะครับ ลูกกับลูกแม่เนาะครับ
ครับครับ
มานี่พี่น้องเบิ้งครับสูงร้อยร้อยหกสิบกว่าครับ เนาะเบิ้งไทย ผสมหลอดแล้วครับ เนาะพี่น้องเบิ้งครับครับนมกับซีนม โอ้ลูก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 พ่อไหนครับนี่ลูกมัน
ปีศาจแดงให้ยัง
ปีศาจแดง อันนี้ก็ลูกสูงประมาณร้อยสามร้อยสี่พุ่นเด้ครับ ลูกมันก็ได้ ครับร้อยสี่ ลูกกับลูกแม่ เอา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ แม่นบ่
ครับครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองได้เนาะครับพ่อลุง
ครับต่อรองเลย
ครับเอา ให้เบิ่งหน้าลูกก็ได้ คุณลุงฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดสี่จากไสครับ
อ่าสอน้ำโชคครับ
สอนน้ำโชค
สอน้ำโชคฟาร์มครับอยู่จตุนี่แหละ
ยุคจะดูเฮาเนี่ยบ่ครับเอาเพิ่นมาเด้อคุณลุงเด้อขอบคุณหลายๆครับสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับพี่น้อง ตัวใดตัวนั้นบ่ เปิดเท่าใดตัวนี้
ตัวนั้นเปิดไว้หา
แม่นี่แม่นี่เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ ห้องว่างคือทับแล้วครับ
นี่เป็นโคมตัวมาครับ
โค้มตัวว่ามันเนี่ยเนาะเอาพี่น้องเปิดไปหาหมื่นหาครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับ เอาให้เบิ่งคักๆทั้งไต่ทั้งล่างเหมือนกันนะ
ต่อรองไหนคือเก่าครับ
อืมหามื่นหาต้องต่อรองไหนคือเก่านะครับเนาะ
เอาเงินลอยเดียวเดี๋ยวละ
เอาเบอร์โทรตามนั้นนะพ่อลุงเนาะเอาสนใจ
ว้าย
ไว้เสียได้ได้ไปงัวไปเสียได้ไปเสีย
ยังเลยครับ
เออเบิ้ง
มาติดต่อตัวนี้วันนี้นี่
เออเออเออเบิ้งกับตัวนี้ก็งามอยู่ดอกเป็นเป็น
กำ นี่ละว่าติดต่อตัวนี้วันนี้ละ
นี่เป็นร้อยของเสียละดิ
อืม คนอ้วนตุ๊บปูเต็มเตี้ย
<laughs> เอาเอามันหมานเด้อเสียเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีสวัสดีครับเอาเปิดเท่าไรล่ะนี่
แปดหมื่นหาครับเปิดไว้
แปดหมื่นห้าเอาแปดหมื่นห้าแปดหมื่นห้าท้องว่างเพื่อท้องผสมแล้ว
ห้องไอ้
พอได
ผสมในสองรอบสามรอบแล้วครับ
สามรอบหกสิบมือบ่
แม่นครับ
รอบละยี่สิบมือเนาะ ท้องพอไดก็ล่ะ
ห้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่นะครับ
สี่วายศูนย์เก้าหกครับนี่
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดพร้อมครับ
นี่ครับ
ผ่านแล้วสามรอบครับ
งานครับ
เอาพี่น้องเบิ้งครับ
เปิดไว้แปดสิบห้าตัวร่องได้อยู่หรอกครับ
แปดหมื่นห้าต่อรองได้ครับ
ต้องถอนประกันให้ทุกอย่าง
โอ้เสีย ทางสุวรรณภูมิได้ไปหรอ <laughs> เอาลูกให้พี่น้องเบิ้งครับ
ดีล้ำโตดี
เบิ้งหน้าเบิ้งตากันนะครับบัด
ตาก็ดี โอ้
เท่าไรก็ว่าหัน
แปดห้าครับเปิดไว้แปดห้าครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะเอา รับประกันทองไปนี่
บ่ทันได้ตรวจท้องครับ
หมดว่าถ้าตรวจเนาะหล่ะเนาะเอาเอาเอา
ครับ
เอาขอเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดจากไสล่ะ
ซ้ายมุ่นยโสพุ่นนะครับ
ใส่มูลยาโสธรมันหมันนั่นล่ะเด้อสาธุสาธุขออนุญาต เอาตอนนี้เบิ่งบริบรรยากาศบริบทไปครับ สวัสดีละเปิดเท่าไรล่ะนี่
เปิด แปดสิบสามครับ
แปดหมื่นสาม มาพี่น้องเบิ่งครับ ห้องว่างฮึทับแล้ว
เมีย เมียสาวหน่อยครับถ้าจะขึ้นครับ
แม่แม่แม่สาวน้อยบ่นี่
ครับปีแปดเดือน
ว่าท่านได้ขึ้นอีก อืม สูงประมาณร้อยเท่าไรล่ะ
ก็ห้าสิบบวกอยู่ครับ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะให้เบิ่งถ่ายครับแม่สาว
สาวท่านละขึ้นนะเพื่อ
แม่สาวครับ เปิดไปแปดหมื่นสาม เอาพี่น้องสนใจครับแปดหมื่นสามต่อรองได้ครับฝากเบอร์โทรได้ครับ
เจ้าจำเบอร์จะได้ไหม ศูนย์หกศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
สี่สี่สองแปดครับ
สี่สี่สองแปดจากไสล่ะ
ตุ้ยครับ
ฮะ
ตุ้ยครับ
ตุ้ยจากไส
เสรภูมิครับ
เสรภูมิเอามันมาตลาดเด้อเอาเอาขออนุญาตย่างต่อ
ครับผม
เอานี่สนใจครับแปดหมื่นสามต่อรองได้ สวัสดีครับเอา
ครับผม
แม่ลูก
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดเจ็ดหาครับ
ไปเปิดเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
แม่
ลูกเถิก
รอบแล้วครับลูก
ลูกลูกเถิกลูกแม่
ลูก
แม่เสื่องพอไหน
พริกแดงครับ
พริกแดง
ครับมีใบมีหลอด
ครับผมมีใบมีหลอดครับเอานี่เป็นพี่น้องเบิ้งครับ ลูกเถิก
จากเจ็ดหมื่นห้าครับราคาห้องต่อรองได้
เจ็ดหมื่นห้า เอาพี่น้องเบิ้งแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกแล้วเอา
ลูกโอครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
โคตรดีครับ
ครับ นี่แหละครับแม่ทับ พริกแดง เอเคห้าแปดหนึ่ง ได้ได้ผ่านรอบไปที่จักเดือนหรอ
ผ่านแล้วครับ
ผ่านรอบ
เดือนหนึ่งพอดีครับ
ครับ รับประรับประกันท้องวะนี่ บ่บ่ทันได้ตรวจบ่บ่ทันได้ตรวจ
ท่านในพ่อที่เดือนเดียว
ครับครับผมครับครับครับพี่น้องสนใจครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ครับผม เพราะว่ามันตรวจเพราะท่านในพ่อ
ครับผม
เพราะว่ามันหัวจะเสื่องนะครับได้
เอาใครสนใจนะครับราคาเป็นดาวน้ำไปเลี้ยงกันเลย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
แปดเก้าห้าเจ็ดครับ
แปดเก้าห้าเจ็ดจากไสเอา
ห้อยท่งสวัสดิ์บุรีครับ
ห้อยท่งทวัดบุรีมันหมานดาวเด้อ
ครับ
เอาสาธุเออ นี่นะครับ
โทรมาต่อรองได้ครับ
ครับตามเบอร์โทรนั่นนะครับเด้อพี่น้องสนใจแม่ลูก
ตัวที่สามครับ
ครับผม ลูกตัวที่สามค่าทอง สวัสดีครับเอา แม่สาวบ่ครับนี่ แม่ม่าน โอ้ เปิดเท่าไหร่ครับ เปิดหนึ่งแสนสามหมื่น ห้าพันเปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันทองแค่เดือนละครับ
ยี่สิบเมษาออก
ยี่สิบเมษาออกครับใกล้จะออกแล้วต้น อ้าว เปิดแสนสามหมื่นห้าพัน พอไหนครับ
พริกแดง
พอพริกแดงเอาพี่น้องเบิ่งเปิดหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท ออกเดือนเมษาเนี่ยครับ
ตัวมันสิบ่ใคร
ครับรับประกันทองเลยไปครับนี่ รับประกันทองเนาะ อ้าวอ้าวรับประกันทองพร้อมค่าตัวค่าถอนพร้อมละ ต่อรองได้เนาะครับ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรเลยครับผม เบอร์โทรได้ละ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหนึ่งสาม
ห้าสามหนึ่งสาม
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดจากสายลูก
ราศีครับ
บ้าปีเอามันมานะลูกด้วย
ราศีราศี
ราศีบ่เออราศีศรีสะเกษเนาะ อันนี้แม่สาวน้อยบ่นี่เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
สามสิบเจ็ด
ฮะ สามหมื่นเจ็ด เปิดไปสามหมื่นเจ็ด แม่สาวหน่อยสูงประมาณร้อยสามสิบบวก นี่ครับราคา แม่สาวหน่อย ให้มันเปิดไปสามหมื่นเจ็ดครับ เบอร์โทรตามมาหันหน้าหลานเนาะเอาเอาพี่น้องสนใจได้ครับเด้อโทรมาโทรมา งัวมาจากราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษเท่า เอาขอบคุณหลายๆลูกขอบคุณหลายๆขออนุญาตย่างต่อกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ครับอันนี้แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูก โอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดแสนเก้าครับ
เปิดหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท เอาพี่น้องเบิ่งกันลูกแดงจึ้งครึ่งลูกไผ่ครับนี่
ลูกปีศาจแดงครับ
ลูกปีศาจแดงโอ้มันก็แดงซ้ำปีลูกซื้อปีศาจแดงลิตันเอาเบิ่งลูกลูกประมาณสูงประมาณร้อยเศร้ากว่าเนาะ บ่ทันถึงสามหรอกที่เนาะ
ครับผม
เอาเอา แม่แม่ท้องว่างคือทับหรอครับ
แม่ครับนะครับครับอุตัน
ทับ พุดตัน
ครับผม
จักได้จักเดือนแล้ว
เด็กเขาที่เขารอบสามนะครับ
ได้เข้ารอบสามแล้วนะครับประมาณสี่สิบห้าสิบ
เป็นแม่ลูกไหมครับแม่ลูก
นี่แม่ลูก หนึ่ง
แม่ตัวเดียวมาพี่มาใกล้ๆกันพี่
หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเอาพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยร้อยห้าสิบ
แม่ลูกอยากที่เก่าแม่เห็นบ่ได้ด้วย แม่อยากเก่าที่ ครับคุณตันเลยสองรอบ
เอากำลังต่อรองได้ขายอยู่ดอกกันอาวานี่
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดศูนย์สี่หกครับ
แปดศูนย์สี่หกจากไสครับผม
จากกรมราชไสกาฬสินธุ์ครับ
กำมะลาไสกาฬสินธุ์นะครับมันหมานะครับได้ขายอยู่ดอกมื้อนี้
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
กันพี่น้องสนใจเหรอกันจูงกับตลาดวิผู้สนใจได้ขายรถดิ
ครับผม
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ นะชมบรรยากาศไปเลยครับ
ครับผม
แม่สาวน้อยให้ถึกหน่อยล่ะนี่
แม่สาวครับ
เปิดเจ้าบาทลูก
หกหมื่นห้า
เปิดหกหมื่นหาลูกไผ่
ซี วาย ครับ
ลูกซี่ไว้เปิดหกหมื่นหาแม่สาวครับ ต่อรองไหนนะลูก
ครับต่อเลย
ต่อรองไหนนะครับ ลูกลูกซี่ไว้ เปิดไปแปดหมื่นหาหกหมื่นหาก็ว่า
หกหมื่นห้า
หกหมื่นหาครับ นะพี่น้องสนใจไปเลี้ยงครับลูกซี่ไว้ เอาฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่เจ็ดเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
ครับ
จากไสลูก
โพชัยครับมอดครับอ่า
โพชัย โพชัยร้อยเอ็ดมันหมานะลูกเด้อขออนุญาตครับ
ครับ ครับผม
ดูบรรยากาศครับ โอ้สวัสดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อลุง
โอ้ยห้าสิบเจ็ดครับ
ฮะ
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ด
ต่อรองได้
ต่อรองได้ห้าหมื่นเจ็ดแม่สาวบ่เนี่ย
แม่สาวครับว่าปีน้อยๆปีกับเดือน
โอ้ปีนั้นอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังว่าบาซินบ่นี่
ครับลูก
อ๋อลูกวิโก้เนาะเนาะพี่น้องเบิ่ง เปิดเท่าไหร่ก็ว่าหั่น
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเอาพี่น้องเบิ่งครับ เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท เปิดไปห้าหมื่นเจ็ด สูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบวก พี่น้องเบิ่ง เมื่อฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้าจากไสครับ
จากสารคามครับ
สารคามมันหมานะครับเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
เห็นแล้ว
นะชมบรรยากาศครับของสนาม เบิ่งครับบรรยากาศของสนาม นี่คือส่วนงัวของงัวงามครับ คลิปงัวงามฝากตอนพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับนี่นำรายงาน งัวที่สนามชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเท่าครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี